เยอะ กะละกากาโอกุเลชาตอง ไรคายองเอ้ยปยองแม่แม่วันนะวันนาใจไทยเอ้ กะละกากาโอกุเลชาตองใส่กายองปยองแม่แม่ ประวัติเตตวาจตาโรมณิโยเสาเลย นะ อาสาอุยทอทัสสจินดามณีนังโภคาทนังลาภาอาคาชายะสอุยทอ ทัสสจินดามณีทนังโภคาทนังลาภาอาคาชายะ ว่าใจกาจินดามณีสอุยทอสอุยซอเลยไปเพื่อเรียกเงินเรียกทองเขาได้ชาวบ้านชาวช่องเขานะ สิ่งใดมีอุบัติมีเสนียดมีจันไรมีเดชานตอนในมนต์ตามนแดงในบาทนี้เดินเถือปัดออกไปให้หมด เอาแต่เงินทองเขาร้านเขาบานเขาเนอะ วันนี้วันนา ใจกายเยอะ กาลากาดาโอกุเลชาน้อง ใจกายอง ปยองแม่แม่
ไม่เท่า
ประวัติตวาจตารโรมณิโยสวุยเอ้ยสวุยทอทัสสจินดามณี ธนังโภคาธนังลาภาอาคาชายา พระสายกาจินดามณีสวุยทอสวุยซอทัสสจินดาสนังโภคานังลาภาอาคาชายนะไปเสียเงินอย่างทองให้ บางมีซีสุขเหมือนกันนะและไอ้นมเงินเนื้อทองเอ้ย ไอ้เงินในทอง ให้นมเงินเนื้อทองเรียกเงินเรียกทองให้
เดี๋ยวหลวงพ่อเรียกชื่อใครแล้วเจ้าของวัตถุมงคล
ดวงฤทัยมังมีสีสุขดวงไทยเอ้ย
หลวงพ่อเรียกชื่อแล้วนะครับใครหลวงพ่อเรียกชื่อตามไปครับ
อย่าเพิ่งยกไปสินกเอ้ยอย่าเพิ่งยกไปให้เขาเรียกก่อนดิยังทำอะไรพลาดพลั้งไปมันไม่ดีนะมันเสียนิสัยนะ วันในวันนาใส่กายเยอะกระกาเก้าเหลตาตังใส่กายยังเอ้ยเหมือนดวงฤทัยเอ้า แล้ว มาใส่ใจดามาเนี่ยเอ้ยนะไปเสียเงินในทองหายเอ้ย
ส่งข้างหลังเลยค่ะเดี๋ยวใส่กล่อง
แม่วีรพัฒน์แล้วแม่วีรพัฒน์เอ้ย
เดี๋ยวใครที่รับเสร็จแล้วรบกวนชิดซ้ายขวานะคะช่องกลางเปิดไว้ก่อนนิดนึงนะคะ
สองมือแบ ครับ อ้าว
เปิดช่องกลางไว้สำหรับเดินนะคะ
แล้วกุมารของใครเนี่ย
หนูส่งให้พี่เลยลูกไปใส่กล่องให้
ไอ้เงินในทองเอ้ยมา
กุมารเอง
แล้วก็เดี๋ยวรอรับข้างนอกนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงค่ะมีชื่อทุกคน
ไอ้เงินในทองเรียกเงินในทองให้ไอ้เงินในทองให้นุ่งเงินไปเรียกเงินในทองให้ที่ติมามังมีเสสุขแล้วก็มาใส่กาที่ติมามังมีเสสุขรวดรวดรวด
ส่งเลยค่ะส่งข้างหลังเลยค่ะ
รับไป รวด
โทษนะคะโทษนะคะ
มาใส่กาจินดามาเนี่ยเอ้ย
วางใส่นี้เลยค่ะ
ไปเหรียญเงินในทองหายอิทธิพล ในอิทธิ
อิทธิพลเข้าไปรับเลยค่ะเดี๋ยวใครรับเสร็จแล้วชิดซ้ายขวาเลยนะคะ
มันไม่มีสุขไม่ชงไม่ใช่ด้วย
เปิดช่องกลางไว้นะ เปิดช่องกลางไว้นะคะสำหรับคนที่เขายังไม่ได้รับเสร็จแล้วส่งเลย
สุจิต สุจิต สุจิตเอ้ยเอา
รับเสร็จแล้วส่งเลย
เดี๋ยวเงินทองเข้าบ้านเข้าช่องสุจิตด้วย
แล้วก็ซองก็ถือไว้ที่ตัวก่อ็นนะคะ
แล้วก
ใครที่จะถวายหลวงพ่อก็ถวายที่บาทได้เลย เดี๋ยวหลวงพ่อแจกวัตถุมงคลนะคะ
มาตกาดินดาวดีเอ้ยไปเหรียญเงินทองให้พระอนันต์มีไม่ใช่
รับเสร็จชิดซ้ายขวาเลยค่ะ
ด้วยด้วย
อะไรคะ
เดี๋ยวก็จะทองเขาวัดเขาว่าให้มีมังมีสีชกมีชกไม่ใช่ด้วย
เดี๋ยวก่อนก็ได้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวยกของออกหมดเลยตรงนี้จะโล่งแล้ว ทีนี้ก็เข้าไปกราบหลวงพ่อถวายซองได้เลย
โอ้ครับ โลกนะอยู่วัดไหนเนี่ย
เป็นทีละขั้นตอนนะคะจะได้เร็วด้วย
อยู่ตรงหลวงพ่อครับโอ้โห มาไกล อ้าว เรียนแห่ตรงนั้นเรียน เพื่อใส่มองได้ คือว่าเราดึงไม่จ้า ตกพวง หมดเลย มา
อ๋อใส่
เสริมคนที่คุณพี่จะเสริม คุณพี่ผู้ชายส่งทานให้นี่เลยค่ะ
วันนี้วันนี้เอ้ยสังกาเยอะมาลากาเก้าเลยนะตั้งใจจะยาวไปยาวแหวนนะ
แหวนใครคะแหวนใครคะ
วันนั้นตาจินดาวันนี้ชายกาจินตาพระพุทธเจ้าไฟเหรียญเงินในช่องเขาบังกระจองให้สมคิดหวังวิเศษสมและเหรียญแนวแทนพระคุณแผ่นดินเดตาให้สมคิดเอ้ย
แหวนใครคะ เข้าไปเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้รับเข้าไปหน้าเลยนะคะของพี่รับหรือยัง
มีสองไม่ใช่ด้วย
มีวัตถุมงคลไหมคะ
แล้วก็ พระวัตตวาจตาโรมณีโยพระตาเก้าไสกาจินดามณีเอ้ยเหรียญเงินในทองทำพิญญาหวังมีสิ่งโชคมีสมไม่ใช่
เดี๋ยวชิดซ้ายขวารอกลับ ไม่ต้องกลัวหลงค่ะมีชื่อทุกท่านไม่ต้องกลัวหลงนะคะ
เอามาซึ่งงานแค่ของนะ แล้วก็
ส่งเลยค่ะส่งเลยค่ะคุณ
บุรุษชายก็ดีสตรีชายก็ดีให้มีโชคไม่ใช่บุรุษชายก็ดีสตรีชายก็ดีให้มีโชคไม่ใช่นะบุรุษชายก็ดี